คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยุคนี้การมีเงินในบัญชีหลักแสนหรือหลักล้าน บางครั้งก็ยังไม่ทำให้เราอุ่นใจได้เท่ากับการมีความเชื่อบางอย่างเป็นที่ยึดเหนี่ยว ในโลกที่ค่าเงินเฟ้อขึ้นทุกวัน ตลาดหุ้นผันผวน และ AI กำลังเข้ามาแทนที่การทำงานของมนุษย์ เรากำลังได้เห็นการพังงาดขึ้นของสินทรัพย์ชนิดใหม่ ที่คนไทยให้ความสำคัญไม่แพ้เงินตรา นั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่า merit currency หรือสกุลเงินบุญครับ วันนี้ที่ช่องมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เราจะได้ไม่ได้มาคุยกันว่าความเชื่อไหนจริงหรือปลอม แต่เราจะมากางงบดุลของประเทศ ดูว่าพลังศรัทธาที่หลายคนอาจจะมองว่าจับต้องไม่ได้ แท้จริงแล้ว มันกำลังขับเคลื่อนเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยมหาศาลขนาดไหน และทำไมในสายตาของนักลงทุนระดับโลก มูเตลูถึงไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไป ก่อนอื่น เราลองมาดูตัวเลขที่น่าตกใจกันครับ จากผลสำรวจของวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล CMMU พบว่าคนไทยกว่า 52 ล้านคนมีความเชื่อเรื่องโชคลาง และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมูเตลูในไทย มีมูลค่าการจดทะเบียนบริษัทเติบโตขึ้นกว่า 100%ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ตัวเลขในสมุดจดทะเบียนเป็นเพียงแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งครับ มูลค่าที่แท้จริงซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำในรูปของเศรษฐกิจนอกระบบ ตั้งแต่เงินบริจาคตามวัดต่างๆ การจ้างงานในอุตสาหกรรมเครื่องราง ไปจนถึงการท่องเที่ยวสายมู ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท คาดการณ์ว่าสร้างรายได้สะพัดไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทต่อปี ทำไมมันถึงโตขนาดนี้ ในเชิงเศรษฐศาสตร์ เมื่อเราเข้าสู่สภาวะความไม่แน่นอนมหาศาล มนุษย์จะลดการถือครองสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง แล้วหันไปหา Safe Haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัย และในประเทศไทย บุญคือ Safe Haven ที่เข้าถึงง่ายที่สุดครับ มันคือการจ่ายเงินเพื่อซื้อประกันภัยทางจิตวิญญาณ ที่ให้ผลตอบแทนเป็นความหง ในวันที่ทางออกอื่น ๆ ดูตีบตันไปหมด จุดที่น่าสนใจที่สุดของเศรษฐกิจมูไทยคือ เราไม่ได้มูกันแค่ภายในประเทศครับ ปัจจุบันไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นธนาคารแห่งความเชื่อของโลก หรือ World Bank of Faith โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องเที่ยวจากจีน ฮ่องกง และสิงคโปร์ คุณอาจจะเคยเห็นชาวต่างชาติบินตรงมาเมืองไทยเพียงเพื่อมามูโดยเฉพาะ ตั้งแต่การมาไหว้พระพรหมแยกราชประสงค์ ไปจนถึงการเช่าบูชาเครื่องรางในราคาหลักล้านบาท สิ่งนี้คือสิ่งที่นักการตลาดเรียกว่า cultural export หรือการส่งออกวัฒนธรรมที่ทรงพลังกว่าสินค้าประเภทอื่น ๆ เพราะมันคือการขายความเชื่อที่แบรนด์ต่างชาติไม่สามารถใช้เงินทุนหนา ๆ มาแข่งกับเราได้ นี่คือ Hidden Value ที่แท้จริงของไทยครับ เรามี Soft Power ที่ถูกสะสมมานานนับร้อยปี แล้ววันนี้มันกำลังถูกเปลี่ยนให้เป็น Hard Cash ที่ไหลเข้าสู่กระเป๋าผู้ประกอบการไทย ตั้งแต่ร้านอาหารหน้าวัด ไปจนถึงเจ้าของธุรกิจเทคโนโลยีที่ทำแพลตฟอร์มสายมูออนไลน์ ทำไมเราถึงกล้าเรียกมันว่าสกุลเงิน ในทางวิชาการ สกุลเงินที่ดีต้องทำหน้าที่ 3 อย่างครับ คือเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยน เป็นหน่วยวัดมูลค่า และเป็นเครื่องรักษามูลค่า ในสายตาของคนที่เชื่อ บุญทำหน้าที่นั้นครบถ้วนครับ คือ เป็นสื่อกลาง เราใช้บุญแลกกับความสำเร็จหรือโอกาสในอนาคตผ่านการอธิษฐาน เป็นหน่วยวัด เรามีการคุยกันเรื่องแต้มบุญหรือบารมี ที่แสดงถึงสถานะทางสังคมและความอุ่นใจ เป็นเครื่องรักษามูลค่า หลายคนเชื่อว่าบุญจะติดตามตัวเราไปได้แม้ในวันที่เงินทองใช้ไม่ได้ผล ที่สำคัญที่สุด ธุรกิจมูเตลูคือการเล่นกับ positive feedback loop ครับ เมื่อคนมูแล้วประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะด้วยความบังเอิญหรือความพยายาม พวกเขาจะกลับมา reinvest หรือลงทุนเพิ่มในความเชื่อนั้น เกิดเป็นระบบเศรษฐกิจที่หมุนเวียนไม่รู้จบ นี่คือโมเดลธุรกิจที่แบรนด์ระดับโลกยังต้องยอมสยบ เพราะมันสร้างแบรนด์ loyalty ที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนโลกใบนี้ครับ ผมมีfact sheet เกี่ยวกับการเจาะขุมทรัพย์เศรษฐกิจมูไทย ที่รวบรวมตัวเลข สถิติ และข้อมูลเชิงลึกจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือมาด้วยดังนี้ครับ 1. ข้อมูลด้านมูลค่าตลาดหรือ Market Scale รายได้รวมธุรกิจมูเตลู ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือ DBD ระบุว่าในปี 2566 ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อและศรัทธา มีรายได้รวมพุ่งสูงกว่า 1,500 ล้านบาท โดยเติบโตขึ้นจากปีก่อนหน้าเกือบ 40%จำนวนนิติบุคคล มีบริษัทที่จดทะเบียนทำธุรกิจด้านความเชื่อโดยตรงเพิ่มขึ้นกว่า 100%ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา สะท้อนว่าจากธุรกิจปากต่อปากกำลังกลายเป็นธุรกิจมืออาชีพมากขึ้นครับ มูลค่าตลาดดูดวง เฉพาะอุตสาหกรรมการดูดวงในไทย มีการประมาณการว่ามีมูลค่าสูงถึง 5,000 ล้านบาทต่อปี รวมทั้งแบบออฟไลน์และแพลตฟอร์มออนไลน์ ข้อมูลด้านพฤติกรรมผู้บริโภคหรือ Consumer Insight ใครมูมากที่สุด ผลวิจัยจาก CMMU หรือวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ระบุว่าคนไทยกว่า 80%มีความเชื่อเรื่องมูเตลู โดยที่น่าสนใจคือ Gen Z และ Gen Y คือกลุ่มที่มีแนวโน้มจ่ายเงินให้กับความสบายใจมากที่สุดครับ 3 สิ่งที่คนไทยมูมากที่สุด โชคลาภ Fortune การงาน Career ความรัก Relationship เหตุผลที่มูกว่า 70%ตอบว่ามูเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการตัดสินใจ ตรงกับประเด็นภาษาอังกฤษ Psychological Risk Management ข้อมูลด้านการท่องเที่ยวและการส่งออกศรัทธา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท คาดการณ์ว่าการท่องเที่ยวสายมู จะสร้างรายได้สะพัดในปี 2567 ถึง 2568 ไม่ต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท กลุ่มนักมูต่างชาติที่เปย์หนักที่สุดในไทยคือจีน ฮ่องกง และสิงคโปร์ โดยเฉลี่ยนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้จะมีค่าใช้จ่ายต่อหัวสูงกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปถึง 20-30%เพราะมีการเช่าบูชาเครื่องราง และทำพิธีร่วมด้วย ข้อมูลปรากฏการณ์ไซเบอร์มูหรือ Digital Transformation Digital Amulet วอลเปเปอร์สายมูมียอดดาวน์โหลดรวมทุกแพลตฟอร์มในไทย ไม่ต่ำกว่าหลักล้านครั้ง สร้างรายได้ให้กับครีเอเตอร์ไทยบางรายสูงถึงหลัก 6 หลักต่อเดือน จากต้นทุนการผลิตที่ต่ำมาก Temple Platform ปัจจุบันมีวัดในไทยมากกว่า 100 วัด ที่เริ่มใช้ระบบทำบุญออนไลน์ผ่าน QR Code และการรับชมพิธีกรรมผ่านไลฟ์สตรีมมิ่งเพื่อรองรับกลุ่มเป้าหมายที่ไม่มีเวลาเดินทาง จากข้อมูลเราสามารถอนุมานได้ว่า ตัวเลขจาก DBD บอกเราว่าธุรกิจมูเตลูเติบโตขึ้นถึง 100%ใน 3 ปี นี่ไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราว แต่มันคือการเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจไทยไปแล้วครับ ที่น่าตกใจคือไม่ใช่แค่คนเฒ่าคนแก่นะครับ แต่ผลวิจัยจาก CMMU ชี้ชัดว่า Gen Z นี่แหละ คือกำลังหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจศรัทธาในตอนนี้ ในสายตาของททท มูเตลูไม่ใช่แค่เรื่องไหว้พระ แต่มันคือ Product ระดับหมื่นล้านที่ดึงเงินจากฮ่องกงและสิงคโปร์เข้าประเทศได้อย่างมหาศาล สุดท้ายนี้ บทเรียนจากตอนที่หนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้คือ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องมูเตลูหรือไม่ก็ตาม คือการทำความเข้าใจเรื่อง human hope หรือความหงของมนุษย์ครับ ในฐานะนักลงทุนหรือผู้ประกอบการ สิ่งที่คุณควรเรียนรู้จากขนาดของเศรษฐกิจมูคือ การมองหาช่องว่างแห่งความกังวลในใจลูกค้าของคุณให้เจอ ถ้าคุณสามารถสร้างสินค้าหรือบริการที่มอบความอุ่นใจ หรือความหง ได้เหมือนกับที่เศรษฐกิจมูทำได้ คุณจะพบมูลค่าที่ซ่อนอยู่มหาศาลในธุรกิจของคุณเอง จำไว้นะครับ เงินตราอาจจะผันผวนตามตลาดโลก แต่ความศรัทธาคือสินทรัพย์ที่มูลค่าจะเพิ่มขึ้นเสมอในยามวิกฤต สำหรับตอนที่ 2 วอลเปเปอร์ 199 ถึงเครื่องรางหลักล้าน กลยุทธ์การสร้าง value จากสิ่งที่มองไม่เห็น เราจะขยับจากการดูภาพรวมเศรษฐกิจ มาเจาะลึกที่กลยุทธ์การทำธุรกิจครับ โดยเฉพาะการเปรียบเทียบมวยรอง หรือครีเอเตอร์ตัวเล็กๆ กับสินค้าแบรนด์เนม เพื่อให้เห็นว่าแต้มต่อของสายมูคืออะไร
คุณเคยซื้อของชิ้นไหนแล้วรู้สึกว่ากำไรของคนขายมันต้องมหาศาลแน่ ๆ ไหมครับ กระเป๋าแบรนด์เนม นาฬิกาหรู หรือที่ดินทำเลทอง แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามีสินค้าอย่างหนึ่งที่ต้นทุนการผลิตเกือบจะเป็นศูนย์ แต่สามารถขายได้ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักล้าน และที่สำคัญลูกค้าไม่เคยต่อราคาแม้แต่บาทเดียว แถมยังขอบคุณคนขายด้วยหัวใจ คุณจะเชื่อไหมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนที่ 2 ของซีรีส์สกุลเงินใหม่คือบุญ ในช่องมูลค่าที่ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์การปั้นราคา หรือ pricing strategy จากสิ่งที่มองไม่เห็น เราจะไปดูว่าวอลเปเปอร์มือถือราคา 199 บาท กับเครื่องรางราคาหลักล้าน มีจุดร่วมทางธุรกิจอะไรที่ซ่อนอยู่ และทำไมมวยรองตัวเล็กๆ ถึงสามารถสร้างกำไรที่แบรนด์ใหญ่ยังต้องอิจฉา มาเริ่มที่สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดอย่างวอลเปเปอร์มือถือสายมูกันครับ ในเชิงธุรกิจนี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า zero marginal cost หรือการผลิตซ้ำที่มีต้นทุนเป็นศูนย์ครับ ลองนึกภาพนะครับ ครีเอเตอร์ออกแบบรูปภาพเพียงรูปเดียว แต่สามารถขายให้คนได้นับแสนคนผ่านการดาวน์โหลด ไม่มีการขนส่ง ไม่มีการสต็อกสินค้า และไม่มีความเสี่ยงเรื่องสินค้าเน่าเสีย สิ่งที่เขาขายไม่ใช่พิกเซลหน้าจอ แต่มันคือ personalized hope หรือความหวังที่ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ทำไมแบรนด์ใหญ่ถึงทำสู้คนตัวเล็กไม่ได้ เพราะคนตัวเล็กใช้กลยุทธ์ micro segmentation ครับ เขาไม่ได้บอกว่ารูปนี้ดีสำหรับทุกคน แต่บอกว่ารูปนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ที่อยากได้งานใหม่ ความเฉพาะเจาะจงนี้สร้างมูลค่าทางใจที่สูงกว่างานศิลปะทั่วไปมหาศาล นี่คือ Hidden Value ข้อแรกครับ ยิ่งสินค้ามีความจำเพาะหรือ specific มากเท่าไหร่ มูลค่าในใจลูกค้าจะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ข้ามฝั่งมาที่สินค้า high-end อย่างเครื่องรางหรือวัตถุมงคลหลักล้านกันบ้างครับ หลายคนสงสัยว่าทำไมของชิ้นเล็กๆ ถึงมีราคาเท่ากับรถยุโรปคันหนึ่ง ในโลกธุรกิจระดับสูง เราเรียกสิ่งนี้ว่า unfair advantage หรือความได้เปรียบที่เลียนแบบไม่ได้ครับ สิ่งนั้นคือ provenance หรือที่มาที่ไป และ storytelling ที่ยาวนาน เครื่องรางเหล่านี้ไม่ได้ถูกตีราคาด้วยค่าวัสดุ แต่มันถูกตีราคาด้วยประวัติศาสตร์ และความหายาก หรือ scarcity หายาก หากเราวิเคราะห์ด้วยหลักการของสินค้าฟุ่มเฟือย หรือ luxury goods เครื่องรางเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนนาฬิกา Patek Philippe หรือกระเป๋า Hermès ครับ คือเป็นเครื่องแสดงสถานะทางสังคม และเป็นสินทรัพย์ที่มูลค่าไม่ตกตามกาลเวลา นี่คือมูลค่าที่ซ่อนอยู่ของความศรัทธาครับ เมื่อมันถูกห่อหุ้มด้วยความหายากและความศักดิ์สิทธิ์ มันจะก้าวข้ามกฎแห่งอุปสงค์อุปทานปกติไปทันที เรามาลองดูตัวเลขที่น่าสนใจกันครับ หากคุณขายเสื้อผ้าหนึ่งตัว margin หรือกำไรขั้นต้นของคุณอาจจะอยู่ที่ 30-50%และคุณต้องสู้กับคู่แข่งนับหมื่นราย แต่ในธุรกิจมูเตลู margin สามารถพุ่งสูงได้ถึง 80-90%หรือมากกว่านั้นครับ ทำไมล่ะ เพราะในหัวใจของลูกค้าศรัทธาไม่มีป้ายราคาเทียบครับ ในเชิงจิตวิทยา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า loss aversion หรือความกลัวที่จะสูญเสียครับ เมื่อลูกค้าเชื่อว่าวัตถุมงคลชิ้นนี้จะช่วยป้องกันความโชคร้าย หรือช่วยให้ปิดดีลพันล้านได้ การจ่ายเงินหลักหมื่น หรือหลักแสน จึงดูเป็นเรื่องสมเหตุสมผลทันที เพราะมันคือการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยง หรือ hedge against uncertainty นี่คือกลยุทธ์ที่ธุรกิจทั่วไปควรนำไปศึกษาครับ สินค้าของคุณได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาที่ลูกค้ายอมจ่ายไม่อั้นเพื่อกำจัดมันออกไปหรือยัง เพื่อให้ได้ภาพชัดขึ้น ผมมีสรุปตัวเลขเปรียบเทียบ margin มาประกอบให้ครับ สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป FMCG margin ประมาณ 10-20%ต้องเน้นขายปริมาณมหาศาล สินค้าแฟชั่นหรือเสื้อผ้า margin ประมาณ 40-60%มีค่าสต็อกและค่าการตลาดสูง สินค้าดิจิทัล วอลเปเปอร์มู margin ประมาณ 95%บวก ต้นทุนมีแค่ค่าแรงกราฟิก และค่า hosting สินค้าศรัทธา high-end margin ประมาณ 80%บวก ต้นทุนวัตถุดิบบวกพิธีกรรมไม่สูงเท่าราคาที่ตั้งตามความหายาก สรุปบทเรียนจากตอนที่ 2 นี้สำหรับผู้ประกอบการทุกท่านที่อยากเพิ่มมูลค่าให้ธุรกิจ โดยไม่ต้องเป็นสายมู Personalization is king ยิ่งสินค้าของคุณรู้สึกเหมือนทำมาเพื่อเขาเพียงคนเดียว มูลค่าจะยิ่งเพิ่มขึ้น เหมือนวอลเปเปอร์เลือกวันเกิด Story is the soul วัสดุเลียนแบบได้ แต่ที่มาที่ไปเลียนแบบไม่ได้ จงขายเรื่องราวที่ทำให้สินค้าของคุณมีชีวิต เหมือนเครื่องรางหลักล้าน และ Solve the unseen pain อย่าขายแค่ฟังก์ชัน แต่จงขายความรู้สึกปลอดภัย หรือความหวัง เพราะนี่คือสิ่งที่มนุษย์ยอมจ่ายแพงที่สุดเสมอ
คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสาวกของ Apple ถึงยอมไปต่อแถวรอหน้าช็อปข้ามคืน เพียงเพื่อจะได้ครอบครอง iPhone รุ่นใหม่เป็นคนแรก หรือทำไมแฟนคลับของแบรนด์รองเท้าอย่าง Nike ถึงรู้สึกว่าตัวเองมีพลังเพิ่มขึ้นเพียงแค่สวมใส่โลโก้ Swoosh ครับ ในโลกธุรกิจเราเรียกสิ่งนี้ว่า cult branding หรือการสร้างแบรนด์ที่ทำให้คนศรัทธาจนเกือบจะเป็นลัทธิครับ แต่ถ้าเราลองถอยออกมามองด้วยเลนส์ของมูเตลู เราจะพบว่ากลไกที่ Apple หรือ Nike ใช้ แทบจะไม่ต่างจากกลไกที่ทำให้คนศรัทธาในเครื่องรางหรือองค์เทพเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนจบของซีรีส์สกุลเงินใหม่คือบุญในช่องมูลค่าที่ซ่อนอยู่ครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปสกัด DNA แห่งความศรัทธาออกมาเป็น 3 บทเรียนทางธุรกิจที่ทรงพลังที่สุด เพื่อให้คุณนำไปใช้สร้างสาวกให้กับแบรนด์หรือธุรกิจของคุณ โดยที่สินค้าของคุณไม่จำเป็นต้องศักดิ์สิทธิ์ แต่ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้ครับ บทเรียนแรกที่ธุรกิจสายมูสอนเราได้ดีที่สุด คือเรื่องของ ritual หรือพิธีกรรมครับ การมูไม่ได้จบแค่การซื้อของครับ แต่มันเริ่มตั้งแต่การจัดวาง การสวดมนต์ หรือการไปถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามเวลาที่กำหนด พิธีกรรมเหล่านี้แหละครับ ที่ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วม และทำให้สินค้านั้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทันที แบรนด์ระดับโลกเอาไปใช้ยังไง ลองนึกถึงการ unboxing หรือการแกะกล่องของแบรนด์หรูสิครับ จังหวะการดึงริบบิ้น กลิ่นของกระดาษห่อ หรือเสียงเปิดกล่อง นี่คือพิธีกรรมครับ หรือแม้แต่แบรนด์คุกกี้อย่าง Oreo ที่สอนให้เราบิด ชิมครีม จุ่มนม นั่นก็คือการสร้างพิธีกรรมเพื่อให้คนจดจำสินค้าได้ติดตา Take away สินค้าของคุณมีพิธีการการใช้งานแล้วหรือยัง ถ้ายังลองออกแบบดูครับว่าลูกค้าควรจะได้รับประสบการณ์อย่างไรในวินาทีแรกที่สัมผัสสินค้า เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความศรัทธาครับ บทเรียนที่ 2 คือ symbolism หรือการใช้สัญลักษณ์เพื่อสร้างอัตลักษณ์ครับ ในโลกสายมู การสวมกำไลหินหรือห้อยพระเครื่องไม่ได้มีไว้แค่ขอพรครับ แต่มันคือการประกาศตัวตนว่า ฉันอยู่ในกลุ่มที่มีความเชื่อแบบนี้ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า in-group favoritism หรือความรู้สึกว่าเป็นพวกเดียวกัน ธุรกิจทั่วไปสามารถนำเรื่องนี้มาใช้ผ่านการสร้าง visual identity ที่แข็งแกร่งครับ เมื่อลูกค้าใช้สินค้าของคุณแล้ว เขารู้สึกว่าเขากลายเป็นคนในแบบที่เขาอยากเป็น เช่น ใช้แบรนด์นี้แล้วดูเป็นคนใส่ใจสิ่งแวดล้อม หรือใช้แบรนด์นี้แล้วดูเป็นคนล้ำสมัย มูลค่าที่ซ่อนอยู่ตรงนี้คือการเปลี่ยนจากคนซื้อให้กลายเป็นสาวกครับ เมื่อสินค้าของคุณกลายเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มคน ลูกค้าจะไม่ได้ซื้อเพราะฟังก์ชันอีกต่อไป แต่เขาซื้อเพราะมันบอกว่าเขาคือใคร บทเรียนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ empathy over logic ครับ ตลอดทั้ง 3 ตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่าธุรกิจสายมูไม่ได้ขายที่ตรรกะ แต่มันขายที่ empathy หรือความเข้าใจในความกังวลลึกๆ ของมนุษย์ครับ ธุรกิจสายมูไม่เคยบอกว่าคุณไร้สาระ แต่เขาจะบอกว่าฉันเข้าใจว่าคุณกำลังเหนื่อย และนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณสบายใจขึ้นครับ ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วย Data และ AI หลายแบรนด์ลืมความเป็นมนุษย์ไปครับ แต่แบรนด์ที่ชนะใจคนคือแบรนด์ที่รับฟังและตอบสนองต่ออารมณ์ของลูกค้าได้ดีที่สุดครับ ในเชิงจิตวิทยา นี่คือ emotional resonance หรือการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ครับ ถ้าสินค้าของคุณสามารถยืนอยู่ข้างๆ ลูกค้าในวันที่เขาแพ้ หรือร่วมฉลองกับเขาในวันที่เขาชนะ คุณกำลังสร้างสายสัมพันธ์ที่คู่แข่งรายไหนก็มาแย่งไปได้ด้วยสงครามราคาครับ ตลอดทั้ง 3 ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางไปดูตั้งแต่ภาพรวมเศรษฐกิจสายมูหมื่นล้าน ไปจนถึงกลยุทธ์การปั้นกำไรจากสิ่งที่มองไม่เห็น และจบลงที่บทเรียนธุรกิจที่เราสกัดออกมาได้ในวันนี้ครับ บทสรุปของซีรีส์สกุลเงินใหม่คือบุญสำหรับผมคือคำเดียวครับ นั่นคือ trust หรือความไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นการมูองค์เทพ หรือการซื่อสัตย์ต่อแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง พื้นฐานของมันคือความเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นครับ ถ้าวันนี้คุณสามารถทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ใส่ใจในรายละเอียด และมอบความหวังที่จริงใจให้กับลูกค้าได้ นั่นแหละครับ คือคุณกำลังสร้างบุญในทางธุรกิจที่จะส่งผลกำไรกลับมาหาคุณอย่างสูงสุดครับจำไว้นะครับ มูลค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ตาเห็น แต่อยู่ในสิ่งที่ใจสัมผัสได้เสมอครับ จบลงแล้วนะครับสำหรับซีรีส์มหากาพย์เศรษฐกิจมูเตลูในช่องมูลค่าที่ซ่อนอยู่ หวังว่าทั้ง 3 ตอนนี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับเพื่อนๆ ผู้ประกอบการและนักลงทุนทุกท่านนะครับ ถ้าคุณได้บทเรียนอะไรจากซีรีส์นี้ หรืออยากให้ผมไปขุดหามูลค่าที่ซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมไหนอีก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกข้อความแน่นอน อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดการแกะรอยความสำเร็จในซีรีส์ถัดไป สำหรับซีรีส์นี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านพบความสำเร็จที่มาพร้อมความสบายใจครับ สวัสดีครับ